สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะกับสีกายครับผมช่องสำหรับผู้คุยวิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อและใจครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีนะครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อนะครับเป็นรายการสำหรับการ เราที่มาหรือไม่ใส่ผมได้จะไม่สนแบบสิ้นนะครับพยายามในการรีวิวนะเข้าใจแต่ละคนมากที่สุดได้นะครับถ้าคนที่ดูแล้วและยังไม่ดูนะครับอาจจะมีครับผู้ขยายที่บางทีจะเกินไปบ้างแล้วกล่าวภายในการรับปวงนะครับเนื่องจากเป็นสไตล์ชอบผมอาจารย์การฟังการพูดคุยการรีวิวผมนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณรับชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคถ้าชอบเลยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้เช่นนะครับผมขอมาใส่ตากันครับขอฝากช่วยเรากันด้วยนะขอบคุณมากครับแล้วก็จะสวัสดีผมนะครับมีในไหนข้างล่างครับ Super Chat และเบอร์เชและแต่สถานพวกคุณนะครับโอเค วันนี้อยู่กับการพูดคุยไหมสปริง2.5นะก็ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆเราก็ทยอยลงเรื่อยๆแล้วก็รีวิวเรื่อยๆนะครับแล้วเป็นซีซั่นที่มีรีวิวไม่เยอะดี2ก็ก็ประมาณ4เรื่อง <laughs> อันนี้ก็เราดูกันนะครับวันนี้อยู่กับเรื่องที่8ครับผมของสปริง25นะครับเป็นอนิเมะแนว comedy cute girl recruiting ใส่สบายครับผู้หญิงทำให้น่ารักด้วยกันนะครับแนวสไตล์เรื่องนี้นะครับเป็นผลงานผู้แต่งเดียวกันกับยูลุคแคมนะครับผมก็ยูริตั้งแคมนั่นแหละนะที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะครับผมก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาวมัธยมปลายชมรมถ่ายภาพที่ต้องถ่ายภาพแบบ cine photo นะครับผมแล้วก็ร่วมกับชมรมภาพยนตร์ตามสถานที่ต่างๆนะครับเป็นซีรีส์แนวชิลๆสบายนะครับโดยมีกล้อง camera action cam เป็นของคู่ใจนะครับผมเป็นแนว comedy ชิลๆสบายที่เรียกว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีดูเพลินมากๆแล้วน่าสนใจมากนะครับโอเคก็เสร็จแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Mono Weekend Animation ครับโอเค ก็จริงๆแล้วมันก็มีแค่ชื่อ Mono แหละแต่ว่ามันจะเติมคำว่า Weekend Animation ไปด้วยเพราะว่าจะได้สอดคล้องกันนะเพราะว่าผมพูดชื่อ Mono ปุ๊บแล้วมันคุณคิดว่าจะเป็นช่องสตรีมมิ่ง <laughs> ตอนนั้นนะครับโอเค มาเรามาเกริ่นนำกันเลยนะครับผมในตัวของซีซั่นสปริง2025นะครับผมก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจมากมายแต่เรื่องที่เราเห็นกันอะน่าสนใจมากเลยนะครับผมแต่เรื่องมีคอนเซ็ปต์นั้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่ดีๆอยู่ดีๆมีของดีมีน่าสนใจอะไรต่างๆมากมายแต่ถ้าเราพูดกันแบบตรงๆก็คือมันอาจจะไม่ได้สนุกเท่าปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วนี่ของดีเต็มไปหมดเลยแต่นับว่าเป็นซีรีส์ที่ซีซั่นก็มีของคุณภาพอยู่ต่างๆนะครับแล้วก็มีอนิเมะหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจดีคือแนว comedy แนว slice of life cute girl recruiting ก็คือตัวของ Mono ครับตามนั้นซึ่งก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแนว comedy น่าสนใจดีอันนี้ก็ต้องรอดูว่ายังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถือสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับถ้าเรื่องนี้นะครับน่าเสียดายที่ไม่มีสิทธิ์บ้านเราคุณน่าเสียดายมากคือสตรีมมิ่งบ้านเราพลาดเงี้ยคืออันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันคือที่ Crunchyroll เนาะแต่ Crunchyroll วันนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็มีทั้งซับไทยอยู่แล้วซึ่งซับไทยก็ไม่รู้วันนี้แล้วแต่มุมมองพวกคุณนะเนาะตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อ่ะ ดูที่ Crunchyroll เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่รู้กันว่าตอนนี้คือมันยังมุดดูอยู่เหมือนเดิมเนาะต้องบอกว่าครับผมว่าผมเข้าใจดีที่คุณจะดูแบบใต้ดินเพราะว่ามันก็เรื่องปัญหา Crunchyroll เองอะไรก็ตามนะชั้นเรื่องนี้ก็อุดหนุนลิขสิทธิ์กันเยอะด้วยนะครับดูได้ที่ Crunchyroll แต่ถ้ามีแพลตฟอร์มอื่นด้วยก็จะเป็นอะไรที่ดีนะแล้วจากตอนนี้ก็อนิพัทบ้านเราก็เริ่มตีมีช่องของ 2ED มาแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะมีแอปกันสักวันในลาฟาแอปแอปวันนั้นอ่ะ ลาฟาของแม่งอ่ะนั่นแหละครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะตอนนั้นนะครับโอเคมาความคาดหวังของ Mono ครับของซีรีส์นี้ ซีรีส์ comedy เนี่ยสำหรับไหลเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นก็ไม่ค่อยได้คาดหวังหรืออยากดูเป็นพิเศษบ่อยๆแล้วเพราะรู้จักว่า แนว slice of life บางเรื่องแนว comedy บางเรื่องเราเห็นแล้วรู้สึกแบบนี่อาจจะไม่ได้มีอะไรมากอะไรขนาดนั้นก็ตามอะไรก็ตามอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าเรื่อง Mono มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจตรงไหนก็คือมันเป็นแนวที่ผู้แต่งในการยูโรแคมอะและความพิเศษหนึ่งคือวงการอนิเมะที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครเล่าอนิเมะในสไตล์ที่มีความเป็น action cam มาเสริมด้วยอันนี้ผมเลยรู้สึกอยากเห็นว่าไอ้บรรยากาศ slice of life ที่มีการเข้ากับยุคสมัยใหม่ในการที่มี action cam มาเดินเที่ยวด้วยกันถ่ายอะไรก็ตามมากมายผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจดีเพราะว่าในวงการอนิเมะนี่นับว่าเป็นเรื่องแรกเลยมั้ง <laughs> ตอนนั้นนะครับผมโอเคเอาละก็รอดูกันนะก็โซโลทำครับโซโลโซอันนี้โซโลใหม่นะแต่ว่าเขาอยู่กับเบื้องหลังก็มาสักพักหนึ่งแล้วครับสักพักประมาณ 3-4 ปีได้ละเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็ผมไม่รู้กันว่าโซโลโซเนี่ยเป็นโซที่มันมาจากไอโซที่ทำยูโรแคมหรือเปล่า <laughs> ไออนิเมะนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันเป็นไงบ้างนะครับโอเคตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผู้กำกับคือไอเคอิเลียวตะนะครับซึ่งก็เป็นผู้ช่วยกำกับจูจูสึไคเซ็นไอภาคชิบุย่า2023นะครับตามนั้นแหละแล้วก็การกำกับเรื่องนี้คือเรื่องแรกเขานะครับผู้ช่วยกำกับครับผมโมโรโทมินาโอยานะครับส่วนคนเขียนบทครับนานายามะยุโกะครับปาริบิโคเมแล้วก็ไล่เรียงและจากหัวใจนะครับผมโอเคก็เป็นคนเขียนบทเรื่องที่3ของเขาส่วนผู้กำกับกำกับเรื่องแรกนะครับตามนั้นก็ ว่าเราดูกันว่ายังไงบ้างสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับกับ Mono เนาะเอาละก็เราพูดถึงความสื่อจากชมนะครับรีวิวแบบ spoil เนื้อหาเนาะถ้าเปิดเนื้อหาไปแล้วกล่าวไปการรับปองเพราะบางทีคุณต้องพูดถึงเนื้อหาคุณเข้าใจบริบทของมันนะครับเป็นไงบ้างนะโอเคครับเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์ Mono ครับผม Mono with N Animation นะครับผมก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรื่องราวของกลุ่มสาวมัธยมปลายในชมรมถ่ายภาพนะครับผมที่ต้องถ่ายภาพแบบ cinephoto นะครับผมก็ถ่ายรูปทั่วไปจะประกอบภาพเหมือนภาพยนตร์นะครับร่วมกับชมรมภาพยนตร์ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็เราเป็นเรื่องย่อนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นของซีรีส์ Mono with N Animation นะครับโอเคคะแนน ML วันนี้ DB list นะคะแนน ML อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลยนะครับ 7.6 ครับผมอันนี้ DB ครับ 6.56 ครับและ AniList ครับผม 77% นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่เลยนะครับผมทั้ง3ที่เลยก็ต้องรอดูคุณภาพของซีรีส์ได้ไงบ้างนะโอเค Mono ครับ12 ตอนของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างโอเค ผมว่าใครหลายคนน่าจะรอผมพูดถึง Mono อยู่ นะครับตามนั้นแหละแล้วก็ผมช่วงที่ผมอัดเสียงอยู่คือช่วงที่ผมดู Mono จบนะครับก็คือวันที่ Mono ก็ประมาณจบพอดีอีกวันหนึ่งกับผมมาดูช่วง บ่ายๆช่วงเย็นๆกลับมาจากทำงานผมก็ดูจนจบไปแล้วนะแล้วก็มาพูดคุยให้ฟังนะช่วงที่ผมอัดเสียงอยู่ตอนนี้ก็คือวันเดียวกันที่ Mono จบนะครับมันคือวันถัดมานี่แหละก็ต้องบอกว่าผมภาวนาให้เรื่องนี้มันมีลิขสิทธิ์บ้านเราสักทีนะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีใน Crunchyroll แต่ก็ซับของ Crunchyroll บางทีมนุษย์แปลดีอะไรก็ตามซึ่งอันนี้มันซับจากอดิพัฒน์มันก็อาจจะไม่ได้อารมณ์มารวยอะไรกันเท่าไหร่ได้อยู่นะครับตอนนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ใครคนรอคอยคือมึงเอาเข้าสตรีมมิ่งของตัวเองสักทีหรือให้มีลิขสิทธิ์บ้านเราทีซึ่งหลังจากที่ผมอัดเสียงลงเสร็จลงคลิปไปเนี่ยผมภาวนาเรื่องนี้จะมีลิขสิทธิ์บ้านเราสักทีนะตอนนั้นนะครับผมโอเค Mono ถ้านี่ผมดูมาทั้งหมดเลยนะ Mono น่าจะเป็นซีรีส์ที่ มีระยะยาวได้สบายๆนะตอนนั้นนะครับผมมันเคสยูโรแคมป์อะที่แบบมีประมาณ2ภาค movie หนึ่งมีประมาณ3ภาค movie 1ตัวอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า Mono อ่ะมันเป็นผู้แต่งเดียวกันกับยูโรแคมป์ซึ่งทีมงานที่โซโลโซเนี่ยมันก็ทีมงานที่ผมก็เดาเป็นทีมงานเซเลชั่นเนี่ยแหละ <laughs> ตอนนั้นนะครับผมก็มาทำงานของ Mono แทนซึ่ง Mono ซึ่งตัวของยูโรแคมป์ตอนนี้ก็ไปอยู่กับแบดบิดเรียบร้อยนะครับตอนนั้น Mono ก็นับว่าเป็นผลงานที่เรียกว่าเป็นผลงานของโซโลโซที่ผมว่าเขามีแผนจะทำระยะยาวแน่แต่ไม่รู้ว่าเรื่องยอดของซีรีส์นี้ยังไงบอกมันก็ต้องอยู่กับยอดแล้วก็เรื่องของสตรีมมิ่งรายได้ของสตรีมมิ่งด้วยอันนี้ก็ต้องรอดูกันซึ่งภาวนาให้มันมีนะเพราะเนื่องจากว่า Mono เป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วอ่ะผมมีความรู้สึกเหมือนกับตอนยูโรแคมป์ก็คือบรรยากาศแนวการเดินทางแนว cute girl cute thing แนวผู้หญิงทำงานด้วยกันที่มีชีวิตชีวาและผมรู้สึกดูแล้วผมมีความสุขทุกๆตอนเลยตามนั้นอารมณ์ความรู้สึกเดียวยูโรแคมป์นั่นแหละแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมพูดเลยนะว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่ยูโรแคมป์อ่ะทำได้เทียบแบบทำได้ดีกว่าเหลือชั้นก็คือบรรยากาศของความเป็นยูโรแคมป์ตั้งแคมป์ซาวประกอบการอะไรแล้วตามน่ะยูโรแคมป์ตอบโจทย์ผมแล้วผมรู้สึกมีความสุขมากกว่าแต่เรื่องของมุกตลกอะไรต่างผมว่า Mono กับยูโรแคมป์พอๆกันเลยแต่ความชีวิตชีวาของการเดินทางหรือการไปอยู่สถานที่อย่างนั้นอ่ะผมว่ายูโรแคมป์มันตอบโจทย์ดีกว่าก็ยูโรแคมป์มันเนี่ยตั้งแคมป์ชั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือไอ้ background สถานที่ที่มันต้องดีแล้วมันรู้สึกแบบเราอยากไปเที่ยวจริงๆส่วน Mono อ่ะ Mono ผมรู้สึกว่า Mono มันยังความรู้สึกผมมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เท่าไหร่ Mono มันเหมือนไม่มันต่างจากสไตล์ของยูโรแคมป์ก็คือ Mono มันคือแนว cute girl cute thing ที่มีกล้องคาเมล่าเป็นตัวประกอบฉากอะ <laughs> กล้องแบบ action camera เป็นตัวประกอบฉากเป็นแนวชิลสบายยิงมุกเรื่อยไปตามสถานที่อากาศไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายอะไรตามซึ่ง ใครที่ชอบใช้ action cam ในการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆคุณฟินครับเพราะการนำเสนอของ Mono ทำซีน action cam ดีมากอันนี้ชมเลย ชมโดยเฉพาะแบบซีนเล่นสเก็ตบอร์ด oh my god ซีนเล่นแมวสเก็ตบอร์ดเวียดเคอย่างสวย คือ เขาตั้งใจทำอะทีมงานตั้งใจทำรู้สึกว่าไอ้ขี้มึงมีภาคต่ออะไรเลยผมอยากเห็นว่างานแอนิเมชันของ Action Cam อะที่เขาพยายามนำเสนอมันจะไปขนาดไหน คือไองานแชมป์วงกว้างถ่าย speed ถ่ายมุมกว้างมุมกล้องหาอะไรก็ตาม อันนี้ basic เว้ยใครงานแอนิเมชันของอนิเมะหลายเรื่องสามารถทำได้อย่างเงี้ยแต่ไองานลื่นแอนิเมชันที่ผ่านมุมกล้อง Action Cam ตรงนั้นอะ แม่งเจ๋งมาก และบรรยากาศของเรื่อง Mono มันคือ weekend animation ก็คือการมาดูผู้หญิงทำอะไรแล้วกันแบบ weekend อะและแบบ ว้าวตามซีรีส์อากาศอะไรตาม สิ่งหนึ่งที่ ตัวของ Mono มีเสน่ห์มากๆคือเสน่ห์ตัวละครครับถูกต้องถ้าไม่มีเสน่ห์ถ้าตัวละครของ Mono ไม่มีเสน่ห์เลย ผมว่า Mono จบครับ อันนี้จริงๆ และ Mono ทุกตัวละคร5คนทุกคนเลยซัตสึกิ ตัวของอัน ตัวของฮารุนะ ตัวของซากุระโกะตัวของคาโกะอะไรก็ตาม ทุกตัวละครที่โผล่มาทุกตัวละครดีมากครับผม ส่วนตัวละครที่ชอบที่สุดคืออะไรครับซากุระโกะครับ น่ารัก <laughs> ตามนั้นนะครับผมห้ามพูดถึงตัวที่มีมที่สุดแล้วก็ซากุระโกะอ่ะคือซากุระโกะ character มันคือไอเรื่องสุขในเท่าเท่ามื้ออร่อยตัวหนึ่งที่มีเด็กไอตัวหนึ่งเต้นน่ะนั่นแหละ อันนั้นแหละเหมือนกันเป๊ะ ตอนนั้นแหละครับผมก็ไม่รู้กันว่าไอเรื่องสุขในเท่าเท่ามื้ออร่อยกับเรื่อง Mono นี่มึงแบบมึงทีมงานมันกันจับมือมาเฮ้ยมึงสร้างตัวละครไอเพียงเวลแบบไอตัวของโซโลโซไม่คุยเพียงว่าเฮ้ยมึงสร้างตัวละครที่มันคล้ายกับตัวซากุระโกะดิรับรองมึงบูมแน่เรียบร้อยบูมเลย <laughs> เรียบร้อยซากุระโกะนะว่าเป็น character ที่น่ารักนะส่วนตัวละครอื่นซาสึกิอันก็มี character ที่ชัดเจนเลยจ้าส่วนตัวคาราโกะคาโกะที่เป็น character ผู้ใหญ่ก็จะมี character ตัวละครชัดเจนแล้วก็มีมุกหรือเรื่องราวอะไรต่างที่มีสีสันอะไรตามอยากจะพูดว่าตัวละครหลักก็มีเสน่ห์และตัวละครเสริมมาตัวละครเสริมซีรีส์นี้ก็ไม่ใช่เล่นเว้ยตัวละครเสริมที่โคตรมีเสน่ห์ที่สุดเลยก็คือ โทรโยะ คารุคามาโทรโยะไอหญิงที่เป็นไอ้นั่นน่ะนักล่าผีอ่ะแก๊งแบบแต่งนิยายผีอ่ะคือแบบโอ้ โคตรหาคือแบบ what the fuck is that พอมีตัวละครโทรเอะมาคือแบบไอพอร์ตตรงนั้นมันแบบอะไรเนี่ย แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบมีชีวิตชีวาตลอดการเดินทางตลอดเรื่องราวต่างๆที่ตัวละครเสริมมาช่วยถึงแม้ว่าตัวละครเสริมจะไม่มีบทบาทมากขนาดเท่า5ตัวละครตามแต่ว่า เรื่องราวอะไรพวกเขาอะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มีสีสันตลอดจนผมรู้สึกว่าโอเคดีแต่มันก็พอมีดาบสองคมก็คือพอตัวละครมันแยกการยิงมุกอะไรต่างอะผมว่าศักยภาพของมาตัวละครอะถึงแม้เสน่ห์ตัวละครจะมีชื่อว่าอะไรต่างแต่การยิงมุกบางตัวละครค่อนข้างที่ทำให้ซีนี้มันมีปัญหาซึ่งมันก็เป็นปัญหาของอนิเมะเนี่ย slice of life คิวกับคิดติงก็คือ บาง character เรื่องราวต่างถ้า character ไม่ครบทุกคนอะแม่งจืดครับ นั่นแหละเลยคือปัญหามาตั้งแต่ยูโรแคมป์ยันตัวของ Mono เพียงแต่ว่ายูโรแคมป์มันสามารถแก้ปัญหาได้บางซีนแต่ Mono มันยังแก้ไม่ได้ Mono ยังพอเป็นซีรีส์ที่บางทีมันก็ยังลองถูกแล้วหลายเรื่องแล้วลองผิดบางอย่างที่ มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้จริงๆเพราะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตัวละครการยิงโม่คนมันกำกับได้ไม่ดีไงบางอย่างคือแบบเป็นตอนที่ไม่มีอะไรเลยมันก็น่าเบื่อมากจริง Mono อะที่แบบเป็นตอนแบบยิงมุกอะไรเฉยมากมายอะไรต่างแต่ตอนสามารถทำดีได้ก็ดีเลยโดยเฉพาะแบบตัวละครหลักเนี่ยมันก็โอเคจริงตัวละครเสริมมาอยู่กับตัวละครเสริมผมรู้สึกว่าอาจจะยังเกลี่ยมุกได้ไม่ดีมากพออะไรก็ตามบางทีมุกก็ดูจืดบางทีเรื่องราวของการเดินทางอะไรต่างก็ดูจืดไปจริงตามนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ Mono พยายามนำเสนอคือไอ้เรื่องราวการเดินทางความน่ารักของพวกเขาหรือเราที่ผู้หญิงมาทำแล้วการเดินทางด้วยกันอ่ะมันมีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจซึ่งไอ้เรื่องหน้าที่ผมจะพูดถึงก็เป็นเรื่องแนวเจอเรื่องสไลด์คล้ายๆกับ Mono นี่แหละแต่มันก็มีบรรยากาศแล้วกันคือความชีวิตชีวาหรือสีสันและความสุขในการเดินทางในการที่ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปอยู่สถานที่ต่างๆและเก็บไว้เป็นความทรงจำในการเที่ยวอะไรต่างบรรยากาศแม่งก็คือบรรยากาศที่ผมคิดถึงกับการดู Yuru Camp เนี่ยแหละใน2ภาคแรกกับ movie ที่ Celebration ทำอ่ะนั่นแหละคือความฟินที่ผมเจอกับ Mono และ Mono มันมีความเข้าถึงง่ายตอนที่ว่าผมก็อยู่กับ กล้องอยู่กับอย่างนั้นอ่ะแล้วผมแบบเฮียแม่งคิดถึงบรรยากาศที่กูไปกูอยากไปเที่ยวว่ะอะไรเงี้ยถ้าไป Yuru Camp แบบเฮ้ยกูอยากไปตั้งแคมป์อ่ะแต่ Mono คือกูอยากไปเที่ยวเว้ย อยากไปเที่ยวกูอยากไปตาม Mono อะไรก็ตามกูอยากไปเที่ยวกูอยากไปปีนเขากูอยากไปถ่ายแชกกรรมตีลังกากระหลบหลบหลังอะไรก็ตาม มันคือบรรยากาศงานซึ่งตอนจบมันคือสิ่งที่ผมต้องการแต่ก็น่าเสียดายที่ตอนจบมันเล่าแบบมันเร่งไปหน่อยนะอันนี้เข้าใจดีแต่ว่าจริงสิ่งที่ตอนจบมันเล่าในความหมายก็คือความสุขในการถ่ายวิดีโอความสุขในการทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำอ่ะเพราะสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอ่ะแม่งโคตรมีความสุขตอนที่2แล้วมันมีความหมายในการปูความสัมพันธ์ระหว่างแบบตัวของรุ่นพี่ที่เคยอยู่ชมรมถ่ายภาพมาก่อนอะไรก็ตามมันมีการเล่าบรรยากาศตรงนั้นที่ผมรู้สึกว่าแม่งถึงแม้จะเป็นตอนที่แบบ มันอาจจะเล่าแบบงงๆนิดนึงงูปลานิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นการเล่าบรรยากาศที่มันก็จูบความหมายตัวเองคือทำให้สิ่งตัวเองแล้วมันมีความสุขขนาดไหนอ่ะคือแบบ แม่งคือตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วของซีรีส์ Mono ที่ ทำไมใครหลายคนนี้น่าแบบชื่นชอบอะไรต่างแต่น่าเสียดายที่คะแนนไม่ถึง8เพราะว่ากระแสของเรื่องนี้มันพุ่งตอน3ตอนแรก4ตอนแรกซึ่งมันก็ทำได้ดีจริงนะเพราะมันมีตัวละครแบบยูริแคมป์โผล่มานิดนึง <laughs> ตอนนั้นนะครับแต่ว่า พอหลังจากระยะยาวปุ๊บแบบมันก็อยู่นิ่งอยู่กับที่เพราะว่า Mono มันเจอจุดอิ่มตัวตัวเองที่มันไม่สามารถไปไกลวันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณจะสามารถไปไกลวันนี้คือมันต้องเป็นซีรีส์ที่มันมีความสุขมากเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่มันแบบ <coughs> มันต้องมียิ่งกว่าแบบ Weekend Warrior Weekend Animation Warrior หาอะไร Weekend Animation ที่แบบมีอะไรที่มันมีชีวิตชีวากว่านี้ก็สิ่งหนึ่งที่มันยังมีความขาดเสน่ห์คือบรรยากาศการเดินทางบรรยากาศ background มันอะมันไม่ใช่เป็นแนวแบบตลกทั่วไปอะมันเป็นบรรยากาศแบบมันต้องมีบรรยากาศการเดินทางที่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาปูให้เราแบบอินกับบรรยากาศมากกว่านี้ผมว่ามันจะ is a perfect เลยครับตามนั้นแหละมันจะมีความรู้สึกพอๆกับการดู Yuru Camp อะไรต่างคือมันเป็นซีรีส์ Mono เป็นซีรีส์ feel good สำหรับผมนะตอนนี้แต่ถ้าผมอยากจะเป็น very feel good ขนาดนั้นคุณต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ครับตามนั้น Mono feel good มากตามนั้นครับแต่ยังไม่เป็น very feel good ครับโอเคตามนั้นเอาละมางานแอนิเมชั่นซูโรโซ ว้าว ว้าวโซโลโซก็ยอมรับตรงนะครับผมมันคือโซโลที่แบบดูจากผลงานก็น่าจะโซโลคล้ายๆกันนั่นแหละเหมือนทีมงานยูโรแคมป์แหละแต่แบบ ว้าวคือเป็นผลงานที่ตั้งใจทำจนผมแบบ ผมอยากจะขอบคุณโซโลโซมากผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้คุณจะทำอะไรต่ออะไรก็ตามนะแต่ผลงานของคุณนี่ก็ใส่ใจจริงๆอันนี้ยอมรับตรงครับส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครก็ ฮารุโนะตัวของซากุระโกะนะครับผมจำชื่อผิดขอไว้นะชิชิมะซากุระโกะก็น่าไปน่ารักนะครับผมว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับตามนั้นไม่มีอะไรมากก็ดีไซน์ตัวละครทุกคนมีเสน่ห์มากก็สิ่งตัวละครที่ผมชอบอยู่คนหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวน้องสายผีนี่แหละเขารู้คำว่าทาริโย <laughs> น่ามีเสน่ห์มากเลยโอเคครับผมใครได้ดีไซน์ครับผมการแบบตัวละครเราเขามีไอ้มิคาแบบตัวละครคือมิยาฮาระทากุยะครับอุมามัสเมซิลลาเกครับผมตัวของการแบบตัวละครรองครับโอโนดะมาซาฮิโตะครับผมอาเกลคุเซนมิเลียนฮันเตอร์ครับโอเค เอาล่ะเรื่องนะภาคนะครับผม คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่กรณีเดียวของยูโรแคมก็คืออยากมันมีภาคไทยนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันจะเป็นลิขสิทธิ์เมื่อไหร่นะซันสกินะครับมิคาวะฮารุนะนะครับผมอาคินามะอันนะครับโคกะอาโออินะครับผมฮารุโนะนะครับผมอุเอดะเรนะนะครับผมซากุระโกะนะครับโทโนะฮิคารุนะครับผมโคโกะครับผมคาวาซัมฮาเกะครับผมชิซุโกะนะครับผมวิโรมารินะครับผมโทรยะนะครับยูมินาฮินะนะครับผมโคฮารุนะครับผมตัวของนุมาคุรามานามินะครับผมฮาระนะครับผมอาเบมาเรียนะครับผมเทนโชนะไอแมวขาวเรามีบทด้วยอาโบมาเรียครับ <laughs> ไว้ต่างกันนะครับนักพากย์คนเดียวกันเนาะโอเคครับเพลงก็นักพากย์นะครับพากย์ดีๆเหมือนทุกคนครับเพลงเปิดนะครับเมอินเมโลมิเมโลลิสึโดยตัวของ ROE นะครับผมฮารุนะฮิคารุนะครับซีเนฟอนนะครับผมก็นักพากย์3คนตัวหลักนะก็คือตัวของซาสึกินะครับผมตัวของอันแล้วก็ตัวของซากุระโกะนะครับตามนั้นเพลงดีมากส่วนเพลงปิดครับ VN Road โดยตัวของอันก้าไอ้ยี่นี่เพลงดีมากอันนี้เพลง feel good มากเลย ตอนนั้นนะครับผมอันนี้ผมชอบมากเพลงนะโซซับประกอบเรื่องนี้นะครับผมคนทำคือฮิยาคุโกะฮาจิเมะนะครับคนทำซาวประกอบเคองครับตามนั้น คนทำซาวประกอบวิธีภาษาเป็นนักเรียนของผมแล้วก็นิวเกมนะครับกูจ็อบเลยนะ คนทำซาวประกอบเคอง ว้าวคิดถึงมากซาวประกอบนี้นะครับ Mono sound ประกอบมันคือเข้ากับความเป็นแนว slice of life ของ Mono ที่มันคือซาวประกอบที่น่าจดจำเท่าๆกับยูโรแคมอะตามนั้นนะครับโอเคซึ่งแนวของซีรีส์ Mono Week Animation ครับ นะครับผม Mono เป็นซีรีส์แนว comedy คิวคิดติง slice of life กับเรื่องราวของชมรมถ่ายภาพไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆนะครับร่วมกับชมรมภาพยนตร์นะแล้วเป็นซีรีส์แนวโตของสไตล์เดียวกับยูโรแคมที่เป็นซีรีส์ที่มีสีสันตลอดการเดินทางการที่ผู้หญิงทำว่าแล้วกันมีชีวิตชีวากับองค์ประกอบของกล้อง action cam ที่องค์ประกอบได้อย่างลงตัวและมันมีความสวยงามของการเล่นแอนิเมชันที่ผมอยากจะไปทำอย่างนั้นผมอยากไปทำสิ่งนั้นแต่ผมรู้สึกว่า มันมีความสุขในการดูก็ตาม แต่มันจะไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ very very good very feel good อะไรขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่าบรรยากาศการเล่าเรื่องบางอย่างยังสู้ยูรุแคมไม่ได้แล้วก็บวกกับ character ที่ปัญหาของอนิเมะแนว comedy slice คือถ้า comedy character บางอย่างมันไม่ดีก็ตามก็จบเรียบร้อยกลายเป็นเรื่องราวที่จืดแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้นในช่วงเรื่องราวตรงนั้น แต่แล้วตรงครับ Mono ยังเป็นซีรีส์ที่มันดีที่มันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ในมุมมองผมนะแต่นั้นนะครับ Mono 7คะแนนครับว้าว Mono คือซีรีส์ที่ดี ซึ่งมัน feel good อ่ะจริง มันมีความสุขก็จริงเว้ย แต่ถ้าคุณอยากได้อะไรมากกว่านี้ คือคุณต้องทำบรรยากาศอยู่ด้วยแคมป์แต่อันขนาดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ก็ตามนั้นเป็นสไตล์ของตัวเองได้ดี มีงานแอนิเมชันของ Action Cam ที่ feel good แม่งโคตรมีความสุขในการดูเลยก็ตาม ผมว่าซีรีส์ Mono ก็ถ้าคุณอยากให้มันไปไกลกว่านี้ผมก็ต้องเล่นงานที่ดีมากกว่านี้ เล่นความชี้ชีวะกว่านี้ แต่เนื่องจากว่าการที่ยังจูน character ที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นตามในการยิงมุกก็ตามผมว่าซีรีส์ตัวละครมันมีความดีมากของซีรีส์นี้ Mono เหมือนเคสยูโรแคมแต่เคสของยูโรแคมกับตัว Mono ปัญหาเหมือนกันก็คือ character ตัวละครเสน่ห์มันแบบการยิงมุกมันไม่ดีทุกไม่ทุกลูกต่อขนาดนั้นอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องจูนกันต่อไปเรื่อยๆแต่นะครับถ้า Mono ทำต่อนะซึ่งภาวนาผมทำต่อจริงถ้าชั้น Mono คือซีรีส์วิกแอนิเมชันที่ feel good จริงครับตอนนั้นอ่ะ Mono ครับผมให้7คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกันปงครับถามแนะนำไหม ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีเสียไทยนะ แต่ผมก็แนะนำให้ดูเพราะมันคือซีรีส์ที่มันก็เป็นบรรยากาศที่ feel good จริงๆแหละแต่นั้นนะครับ โอเค Mono วิแอนิเมชันครับ ผมให้7เต็ม 10 ครับ โอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยเมะในซีซั่นสปริง15รีวิวเรื่องนี้ครับกับรายการเวลต่อนะครับถ้าชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันเชิญนะครับผมก็เรื่องนี้จะเป็นนะก็ต้องติดตามชมกันนะครับ โอเคสวัสดีนะก่อนลงพบใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย